บทสาธยายเรื่อง อังคสูตรที่สอง ปัจจัยภายนอก อันเป็นเอก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ ห้าร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอังคสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่สิบ และเป็นพระสูตรสุดท้าย ในจักกวัตติวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้เป็นคู่แฝดกับอังคสูตรที่หนึ่งที่ผ่านมา หลังจากที่ทรงชี้ปัจจัยภายในที่สำคัญที่สุด คือโยนิโสมนสิการไปแล้ว ในสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงชี้ปัจจัยภายนอกที่สำคัญที่สุดในการสร้างโพชฌงค์ให้บังเกิดขึ้น นั่นคือ กัลยาณมิตตตา หรือความเป็นผู้มีมิตรดี เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วตรัสถึงธรรมอันเป็นเหตุภายนอก ดังนี้ พาหิรัง ภิกขเว อังกันติกริตวา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทำปัจจัยภายนอกให้เป็นเหตุแล้ว นานยังเอกังกัมปิ สมนุปัสสามิ สัตตันนัง โพชฌังคานัง อุปาทายะ เรายังไม่เล็งเห็นเหตุอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง เพื่อความบังเกิดขึ้นแห่งโพชฌงค์เจ็ด ยะทิดำ กัลยาณมิตตตา เหมือนความเป็นผู้มีมิตรดีนี้เลย กัลยาณมิตตเสตัง ภิกขเว ภิกขุโน ปาติกังขัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุผู้มีมิตรดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า สัตตโพชฌังเค ภาเวสติ สัตตโพชฌังเค พหุลีกริสติ จักเจริญโพชฌงค์เจ็ด จักกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด จากนั้นพระองค์ทรงขยายความว่า ผู้มีมิตรดีย่อมเจริญโพชฌงค์เจ็ดอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสสคะ หรือการสละคืน การปฏิบัติเช่นนี้แหละ ชื่อว่า ผู้มีมิตรดีย่อมเจริญโพชฌงค์เจ็ดให้มาก หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง มิตรดีคือทั้งหมดของพรหมจรรย์ พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับกัลยาณมิตรอย่างสูงสุดในบรรดาปัจจัยภายนอก เพราะคนเราเป็นสัตว์สังคม ย่อมได้รับอิทธิพลจากคนรอบข้างเสมอ ถ้าได้มิตรดีคือบัณฑิต เขาก็จะชักชวนแนะนำและเป็นตัวอย่างที่ดีในการเจริญสติและปัญญา แต่ถ้าได้มิตรชั่วคือคนพาล เขาก็จะชักจูงไปในทางเสื่อม ดังนั้น การเลือกคบคนจึงเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของชีวิตนักปฏิบัติ สอง หน้าที่ของกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรไม่ใช่แค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แต่คือผู้ที่ช่วยชี้ทางสว่าง ช่วยเตือนสติเมื่อเราประมาท และช่วยประคับประคองเมื่อเราล้มลง พระพุทธเจ้าทรงเป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก เพราะทรงชี้ทางพ้นทุกข์ให้แก่สัตว์ทั้งปวง ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ และเพื่อนที่ดี ก็จัดเป็นกัลยาณมิตรได้ หากท่านเหล่านั้นชักนำเราไปในทางธรรม สาม การทำงานร่วมกันของปัจจัยสองอย่าง เมื่อนำอังคสูตรที่หนึ่งและสองมารวมกัน เราจะได้หลักการที่สมบูรณ์ ความสำเร็จในการปฏิบัติธรรม ต้องอาศัยทั้งโยนิโสมนสิการ คือ ความคิดถูกจากภายใน และกัลยาณมิตร คือ การชี้แนะจากภายนอก ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยากที่จะไปถึงฝั่งฝัน เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์พืช คือโยนิโสมนสิการที่ดี ก็ยังต้องการดิน น้ำ และคนดูแลคือกัลยาณมิตรที่ดี จึงจะเจริญงอกงามได้ ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นผู้ฉลาดในการแสวงหากัลยาณมิตร และมันทำตนให้เป็นผู้มีโยนิโสมนสิการ เพื่อประสานพลังทั้งภายในและภายนอก ให้เป็นแรงผลักดัน นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ในอริยมรรคและพระนิพพานเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร